เดี๋ยวอัดวิดีโอไว้
อ้าวพอเรานวดพื้นฐานขาเสร็จนะเราก็จะนวดพื้นฐานหลังนะครับ อ่า
เคสเทียบกล้องใช่ไหมดิ
อันนี้ได้ไหมเนี่ย
เออกล้องวงจรอ่ะ
นิดนึงเรานิดนึงนะไม่ไม่โชว์มากนะโชว์นิดเดียว
แบบพี่สาวไม่วางอ่ะต้องโทรไปเมื่อกี้
อ่าเราดูดูดูกระดูกสันหลังนะครับ กระดูกสันหลังแล้วสะโพกเนี่ยสะโพกเนี่ยมันจะมันลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะนะครับอย่างนี้โค้งมาอย่างนี้นะครับ ดูตามรูปกระดูกก็ได้นะครับรูปกระดูกแผ่นแผ่นป้ายนะครับจะโค้งนี้นะ นะครับตอนนี้เราก็เริ่มเริ่มจุดจากจากเอวนะครับเอว เราอาจจะนั่งคุกเข่าคูนะครับ นะครับนั่งคุกเข่าคูอย่างนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าพื้นฐานหลังห้าสิบปอนด์นะ การห้าสิบปอนด์ก็คือนั่งคุกเข่าธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่าห้าสิบปอนด์ให้แขนตึงนะครับ
ตึงเอง
แขนตึงเลยใช่ไหม
นั่งลงนั่งลง
แขนตึงหน้าตรงองศาได้สโลแกนของ
ชัดเจนชัดเจนนั่นนั่นต้องมือแล้ว
นวดราชสำนักนะครับ อันนี้พื้นฐานแล้วอันนี้ก็คือน้ำหนักขึ้นไปเนี่ยจะห้าสิบปอนด์นะครับเราขึ้นแบบนี้ ให้ชิดกระดูกสันหลังอย่างนี้นะครับ นิ้วโป้งชิดกระดูกสันหลังแล้วก็กดข้างไปนะครับกระดูกสันหลังมันจะมีสองแนวแนวที่หนึ่งก็คือชิดกระดูกแนวที่สองที่เป็นกระดูกนูนๆที่เป็นเนื้อนูนๆนี่นะครับนั่นแนวที่สอง นะครับ อันนี้ ลงไปนะครับขึ้นอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยเว้นสักหนึ่งนิ้วนะไปนะครับ หนึ่งนิ้ว อ่าหนึ่งนิ้ว นะครับขึ้นไปอย่างนี้สมมุตินะนะครับสมมุตินะครับ ตัวพยายามขยับไปด้วยถ้าเราไม่ขยับเดี๋ยวเราจะปวดเอว หรือคนชอบพูดว่า ของเข้า นะครับ
อืม
ที่จริงของไม่ได้เข้าหรอกครับเพราะว่า
ไม่นวดไม่ขยับตัว
ท่าของหมอไม่ถูก
อืมนวดไม่ขยับตัว
นะครับเลื่อนมาอย่างนี้แต่พอเราลงพอมาขึ้นถึงนี่นะมุมยอดสะบักบนเราจะลงเจ็ดสิบปอนด์นะครับให้นั่งคุกเข่าลอย แล้วก็กดลงไป ลอยนะครับ น้ำหนักมันจะมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็เรียกว่าน้ำหนักเจ็ดสิบปอนด์ เดี๋ยวเวลาเราทำเคสเราจะเราจะเขียนว่าพื้นฐานหลังห้าสิบเจ็ดสิบนั่นหมายถึงว่า น้ำหนักห้าสิบปอนด์กับเจ็ดสิบปอนด์ลงเราเนี่ยเขาเรียกว่าลงเจ็ดสิบปอนด์นะครับ ลงเจ็ดสิบปอนด์นะ ลงเจ็ดสิบปอนด์นะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่า พื้นฐานหลังเข้าใจนะเดี๋ยวเราลองซ้อมดู
ขึ้นห้าสิบลงเจ็ดสิบนะครับ
พื้นห้าสิบลงเจ็ดสิบ แต่ทีนี้ถ้าหลังเราต้องดูด้วยว่ากระดูกกระดูกหลังเนี่ยเขาคดไหมเราวัดดูนะครับบางคนโค้งโค้งอย่างนี้ลงแอนนี้
อืม
บางคนมานี้โค้งมาทางนี้นะครับ หรือบางคนก็โค้งโค้งมาทางนี้อย่างนี้ เราดูว่าโค้งแบบไหน
ไล่ตาม
นะครับ ถ้าถ้าใครกระดูกหลังโค้งอ่ามันมันโค้งอย่างนี้เขาเรียกว่าโค้งผิดรูปก็
อืม
อย่า หลีกเลี่ยงอย่าพยายามดัดนะครับ
อืม
อันตราย
อ๋อ
นะ พอลงพื้นฐานหลังเสร็จเนี่ยนะครับเราก็จะลงสัญญาณหนึ่ง อ่าดูนะนี่กระดูก เราเคยสอนไปแล้วนะครับเกี่ยวกับพวกปวดปวดหลังของเฉลยศักดิ์นะครับ เฉลยศักดิ์เนี่ยเราจะกดนะครับ นี้นะขอทวนนิดนึงคือพื้นฐานหลังอย่างนี้นะครับ นี่ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองคือนวดเกลียวข้าง เข้าไปอ่านี่ให้ตั้งนอนมากเกินนะครับนี่นี่กระดูกแล้ว พยายามกดเข้าไปใต้กระดูกค่อยๆกดนะครับพอกดแรงปุ๊บคนไข้จะสะดุ้งแล้วมันก็จะเจ็บไม่เอา ค่อยๆกดนะครับจนคนไข้ก็ทนได้ นะแล้วก็ไล่มาเลยนะครับเนี่ยไล่อยู่ใต้กระดูกนะเนี่ยใต้กระดูกนะ ใต้กระดูก ดันดันไปทางทางนู้นนะครับดันทางนู้น อ่า
ต้องไปยืน
อันนี้ขึ้นลงนะครับ สามถึงห้าเที่ยวแล้วแต่ว่าเป็นมากเป็นน้อย ขั้นตอนที่สาม หันทางนี้ ทางนี้ก็เรียกว่าจุดเท้าสะเอวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
เท้าค่ะเอว
เราดูกระดูกสันหลังนะเนี่ยเราเรียกว่าจุดเท้าสะเอว
เราเท้าหรือว่าฝ่าเท้า
อ่าเท้าสะ
เราเท้า
ถ้า
เท้า
มันเป็นท่าของเขาเขาเรียกว่าท่าเท้าสะเอว คือท่าสะเอวเนี้ย
ค่ะ
ก็คือจุดนี้นะ สามจุดนี้ก็แก้ปวดหลังนะครับโดยหลักทั่วไป ต่อไปถ้าเรามาลงสูตรราชสำนักนะครับจุดที่หนึ่งเราจะดูนี่นะครับ
อืม
เอา เอาปากกาไปจิ้มนะครับบางทีพวกเรายังไม่เข้าใจอันนี้ขออนุญาตนะ นะครับถ้าเราเรียนกันเราก็ต้องเรียน วันนั้น
อาจารย์มาร์ค
มาเมื่อเมื่อเช้าโดนเลย ที่เราถกกางเกงไม่ยานี่มากวันนี้เขาถามว่าใครถกวงช้ำไม่ได้ถกนู่นพวกพวนเขาถก อะไรสอนขนาดนี้เลย
อาจารย์ใหญ่
นะเขาเป็นพวกอนุรักษ์นิยม
ใคร
ใครนะอาจารย์อาจารย์
ใครวะ
นะ
ใหญ่
อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่อยู่บ้าน
อ่าผู้อาจารย์ใหญ่ผู้กำกับ
พอที่บ้าน
อ๋อ
ที่บ้าน
นั่นน่ะโถ
อ๋อ
ก็ดูในไลน์กลุ่มไงเขาเวลาอาจารย์อาบน้ำแล้วเขา
อ๋อ
ผู้จัดการส่วนตัว
ก็อยู่ในไลน์กลุ่มอ่าเราดูนะ
อ๋อ
อันนั้นไม่มากันหรือว่า
อ๋อเอาเอาโทรศัพท์อาจารย์ไปดูแล้วเหรอ
อย่างโน้นในบ้านในบ้าน
เอ่อบอกว่าเด็กมันถกเองเอ่อเราแค่ mark
โอ้โห
อ่าดูนะ
เมียหึงเมีย
เมื่อวานนี้
นะเขาอนุรักษ์ไงอนุรักษ์
หึงข้างบนนี่ยิ่งกว่านี้อนุรักษ์เมียหึง
เลขห้าเลขห้า
ใช่
นี่
ครูบาอาจารย์เลขห้าครูบาอาจารย์
นะครับ
มันธรรมจารย์
อนุรักษ์นิยมอนุรักษ์นิยม
นี่นะครับ เราเราเราจะโค้งลักษณะโค้งมันนะนี่จะวาดให้ดูก่อนนะครับ บางทีคนอ้วนคนผอมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน นะครับ มันจะลักษณะนี้นะนะครับ ให้เราดูโครงสร้างว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็น กระดูกสันหลังนะครับกระดูกสันหลัง พอนั้นเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็น กระดูกสะโพกในช่วงนี้นะ นะครับอันนี้คือจุดหนึ่งแล้วครับเราก็จะดูว่าจุดหนึ่ง
คือเท้าสะเอวนะครับจาก
นะครับอ่า เราจะดูก็ดูจุดนี้จุดสองนะครับจุดนี้มันก็จะเป็นจุดสาม อันนี้เขาเรียกว่าเราลง มันจะขึ้นเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ แต่โครงกระดูกหลังอาจจะไม่เหมือนกันนะครับวาดรูปอาจจะไม่ไม่ไม่แบบนี้เป๊ะ อันนี้เราก็หนึ่งอันนี้ครับอันนี้เราก็สอง อันนี้เราก็สาม เพราะตัวเนี้ยสัญญาณสามหลังเนี้ยนะครับ นะเขาจะรับหมอเขาทำงานหรือไม่ทำงานเขาดูตรงนี้นะนะครับ
ฮัลโหล
นะเราทีเราไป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 เทสมือตรงประมาณนี้พอดี เพียงว่า ท่าต้องถูก อันนี้อยู่เหนือเข่านะครับนี่คือท่าที่ถูก ท่าตะแคงคือท่าเข่าคู้อย่าให้คนไข้นอนคว่ำมากเกินไปนะครับ เส้นมันจะเคลื่อน จุดมันจะเคลื่อนนะ
ถ้านอน
นะครับ
ต้อง
อ่าเราดูนะ
ตัดสินไว้ ไหนบอกปากกา
อืม
มีอยู่นี่ครับ
พอเดี๋ยวไปถูกแล้วไปถูกเสื้อขาวแล้วมันจะเลอะอ่านะหนึ่งนะครับหนึ่งสัญญาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรับรองได้กดเดี๋ยวพวกเราจะได้หายปวดหลังกันอ่านี่สัญญาณสอง สัญญาณสองก็คือคว่ำลงนะครับจุดลงนะครับ ตัวต้องนั่งคุกเข่าลอยเข้าไปเนี่ยกดเข้าไปครับ มันจะกดเข้าหากระดูกสันหลังนะครับ และเข้าท้องนะครับเข้าท้องก่อนที่ออกที่จะไปขาเหมือนกันนะครับต้องเข้าท้องก่อน พอ อ่าสัญญาณสาม พอเรากดต่อเสร็จแล้วเฉียงเฉียงมาเลยนะครับเฉียงมาก็จะเป็นสัญญาณสามนะครับตรงนี้เลย ตึง เดี๋ยวพวกเราลองนอนแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะกดให้ดูแล้วก็จะได้รับรู้ความรู้สึกนะครับ เดี๋ยวทุกคนนอนเราจะได้รู้ว่าเออเฮ้ยจุดนี้นะเดี๋ยวเวลาพวกเราไปซ้อมกันจะได้ถูกจุดนะครับหนึ่ง
นั่ง
นี่สองสามถ้าจุดนี้เราจะจุดละสิบนะครับ เที่ยวที่สองเราอาจจะสิบสิบห้าก็ได้นะครับ
นับนับใช่ไหมครับอาจารย์
นับในใจนะครับไม่ต้องนับดังๆนับ
หนึ่ง
อ่าตกลงนะครับ
สอง สาม
ให้ได้นี่ก่อน
เอาตัวนี้ก่อน
อ่าตรงนี้ก่อนให้ได้ก่อนเพราะว่า
ให้ตังฟังชัด
อ่าพื้นฐานขาแล้วขาด้านนอกแล้วขาด้านในแล้วหลังแล้วนะครับ มันก็เกือบจะครบแล้วก็เหลือเหลือแขนด้านนอกแขนด้านในศีรษะด้านอ่าศีรษะด้านหลังศีรษะด้านหน้าแล้วก็สัญญาณท้องนะครับสัญญาณอ่าสัญญาณในร่างกายทั้งหมดมีห้าสิบจุดนะนะครับ จ้ะ เดี๋ยวใครถามจบผู้ช่วยแพทย์สัญญาณในร่างกายมีกี่จุดไม่รู้นะเดี๋ยวตอบไม่ถูกหนึ่ง
สัญญาณจุด
นะครับ
ในร่างกายมีห้าสิบจุด
มีห้าสิบจุดนะ อ่าดูนะครับ นี่นะครับ
ห้าสิบจุด
อันนี้
สัญญาณ
ถ้าถ้าอันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับเฉลยศึกเออเฉลยศักดิ์นะครับ
สึกอ่ะ
มันก็จะเป็นเหมือนจุดเท้าสะเอวนะ นะครับ ตัวนี้แก้ปวดหลังได้ดีมากสัญญาณสามตัวเล็กนะครับเดี๋ยวลองลองฝึกดู ถ้าไม่เราสงสัยอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะคอยดู
อ่าอาจารย์จะกดให้ดู
อันนี้นึงนะจำไว้นะเดี๋ยวเวลาเพื่อนกดนะจะได้รู้ว่าเออถูกหรือไม่ถูกถึงไหมครับ
อ๋อ